โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CarXSteet นะครับ <laughs> โอเคทุกคนคงจะงงนะครับว่าผมขึ้นมาได้ยังไงนะ แต่เดี๋ยวผมจะมีวิธีสอนครับก็คือคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาเหินนะครับเหินใน CarXSteet นะ อ่า น่าจะมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้จุดเหินหรือว่าอาจจะรู้แล้ว นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ โอเคครับผมจุดแรกครับมาเริ่มที่บ้านเราเลย บ้านด้านล่างนะครับแล้วก็จุดเหินเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นจุดใหญ่แล้วกันเนี่ยผมซูมให้ดู <coughs> จุดเหินใหญ่แล้วกันตรงเนี้ยเพราะว่ามันเหินขึ้นหลังคาก็ได้หรือว่าจะเหิน อ่าเหินมาตรงถนนก็ได้นะครับ เนี่ยตรงสะพานก็ได้นะเดี๋ยว โอเคทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะพอเข้าข้างหน้านะครับให้เราเบี่ยงขวามานะเนี่ยจะเจอเหินตรงเนี้ย จะเจอเนินตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดู อ่านี่นะ อุ้ย <laughs> โอ้แล้วแรงเกิน เอ้าเอาแล้วติดบั๊กเลย เอ้ยโอ้โหจมเลยจมพื้น จมพื้นเลยว่ะ เออโอเค มาเดี๋ยวเราไปเหินใหม่อีกครั้งนะครับอ่าถ้าใครอยากเหินขึ้นบนหลังคาเนี่ยก็แนะนำให้ กดคันเร่งค่อยๆนะ ทางเข้ามันมีอยู่หลายทางอยู่นะครับจะเข้าด้านข้างด้านหน้าก็ได้นะอันนี้คือด้านหน้านะครับ ผมจะเข้าด้านหน้าแล้วกันผมจะได้เติมคันเร่งแรงๆหน่อย แต่อันนี้ผมจะขึ้นบนหลังคาให้ดูก่อนนะครับจะเติมคันเร่งแบบค่อยๆแล้วกัน ไม่ต้องแรงมากนะครับ อ่าประมาณนี้ โอเค นี่เราก็ขึ้น หลังคาได้แล้ว เป็นไงเฟี้ยวป่ะทุกคน เอออย่างเฟี้ยวเลย อันนี้ผมก็เวลสิบนะครับแล้วก็เติมเอา จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะ เป็นรถที่ผมอย่างชอบเดี๋ยวหาหาหามุมทำปกคลิปแป๊บ <laughs> หามุมทำปกคลิปก่อน โอเค เอ้ยมุมมุมนี้เห็นภูเขาไฟด้วย น่าจะเฟี้ยวน่าจะเฟี้ยว โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะลองเหินขึ้นสะพานให้ดูนะ ไฮเวย์ให้ดูนะครับ มันทำได้นะครับแต่ถ้าใครจูนจูนรถมาแรงๆเกินเนี่ยอาจจะเลยก็ได้นะ <laughs> บอกเลยว่าเป็นเกมที่ ผมค่อนข้างจะติดนะ <laughs> บอกเลยว่า ติดกว่าชื่อนะครับ ชื่อนี่ตีหิตนะ แต่แต่ผมติดเกมนี้มากกว่าชื่อนะบอกไว้ก่อน แล้วบินเลยนะ บินไป อือหือแล้วถึงพอดีเอาบั๊กด้วย โอ้โหบั๊กด้วยป่ะโอเค โอเคเป็นไงทุกคนอืม อย่างเฟี้ยวเลยว่ะมีเหินด้วยนะอย่างกับ FiveM เฟี้ยวอะไรไม่ไม่รู้ว่าจะทำมาเพื่ออะไรนะมันก็ไม่ได้มีตำรวจเป็นเหมือน FiveM เหมือน จี ที เอ นะก็อาจจะเอาไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับเหินเนี่ย หรือว่าอาจจะหนี เอาไว้หนีเพื่อนเวลาโดนแกล้งเวลาโดนชนแบบเนี้ยเออ โอเคเดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งหนึ่งนะ อ่าจุดเหินเนี่ยผมหามาให้ ประมาณ สามสี่ จุดนะเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวเอาจุดนี้ก่อนแล้วกัน จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใหญ่สุดนะครับเพราะว่ามันเหินขึ้นได้ทั้งหลังคาแล้วก็ถนนเลย อืม โอ้โหแล้วถึงพอดี ได้คะแนนจัมป์บวกสี่สิบนะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวไปลองใหม่ครับ เดี๋ยวผมว่าจะขึ้นหลังคานะแต่ว่ามันแรงเกิน <laughs> ผมกดคันเร่งมาแรงเกินไง เออแหกโค้งแหกโค้ง โอเค <coughs> โอเคครับเข้าด้านหน้ามาแล้วเบี่ยงขวานะเบี่ยงขวาสุดๆเลยเพราะว่าเหินเพราะว่าเนินมาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ถ่ายรูปถ่ายรูปสักถ่ายรูปทำปกคลิปสักนิดนึงได้ไหม <laughs> รถกำลังเหินเลย <laughs> รถมันบินไม่ได้รถบอกรถบอกไอ้เหี้ยกูบินไม่ได้มึงจะให้กูบินทำไมเนี่ย โอเค ผมพยายามจะขึ้นหลังคาเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ผมกดคันเร่งแรงเกินถ้ากดค่อยไปก็ กลัวจะไม่ถึงนะ เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ โอเคเดี๋ยวเข้าด้านนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแบบกลางอากาศนะไม่รู้ทำได้เปล่า กดโอเค อืมอย่างเฟี้ยวรถมันบิน <laughs> แล้วรถบิน รถมันบินไม่ได้นะ เดี๋ยวหาเดี๋ยวหามุมทำปกคลิปสวยๆ อืมเฮ้ยเฮ้ยมุมนี้ก็ มุมนี้ก็ได้อยู่นะ อ่ะโอเค อ้อเลย นี่ไงบอกแล้วว่าเลย ไปโอเคครับผม เดี๋ยวเอาอีกสักครั้งนึงแล้วกันถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็ ไม่เอาละ ฮึบ โอ้โห เติมคันเร่งแรงไป เป็นรถที่สวยมากเลยนะ สามห้า เดี๋ยวผมอาจจะเก็บตังค์ซื้อ สามสี่ อยู่นะ ตอนนี้ผมมีสองคันนะครับ ทีแรกมีสามนะ ทีแรกมี Audi ที ที อาร์ ด้วย แต่ว่าผมขายไปแล้ว ผมอยากได้ อ่า ที่ผมขายไปผมเอาไปแต่ง แต่งมัด มัดแต่งมั้งนะ โอเคครับ มาจุดที่สองแล้วกัน จุดนี้ อ่า เห็นปะ ข้างบนหัวเรา เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดูแล้วกัน เฮ้ย เจอกล่องด้วย ตรงนี้นะครับ จะมีทางขึ้นอยู่สองที่นะ เนี่ย ตรงนี้เป็นที่เหิน ทางขึ้นสองที่นะครับ ถ้าใครมาเล่นผมแนะนำให้ขึ้นทางนี้ดีกว่า เนี่ย ทางที่ผมลงเนี่ย เพราะว่ามันจะได้เติมคันเร่งด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้เลย อ่า เดี๋ยวเรา ลองขึ้นไปกัน มันจะได้เติมคันเร่งนะครับ รถจะได้เหินไปไกลๆ โอเค แล้วก็เติมออกไปเลย อื้อหือ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว มีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะเหินเนี่ย อาจจะเอาไม่ให้เราพวก พวกเราเล่นก็ได้นะ โอเค ถ้า ถ้าขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้มันจะเติมคันเร่งยากนะ ถ้าใครรถแรงๆอาจจะสะบัดได้นะครับ อ่า แล้วก็จุดตรงนี้จะอยู่บนๆหน่อยนะ อ่า บน บนปั๊มน้ำมันนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขอ ขอ ขอขึ้นบนตึกก่อนนะครับ จุดเราจะได้อยู่ตรง ตรงจุดที่ทุกคนเห็นนะ อ่า ตรงนี้เลย โอเค อ่า ตรงนี้เลยครับผม จะอยู่บนๆหน่อย บนปั๊มน้ำมันตรงนี้นะ อ่า ซูมให้ดู โอเค เหมือนผมไปเจออยู่หลายเหินอยู่นะ แต่ผมจำไม่ค่อยได้ว่ะทุกคน เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวขอไปหาก่อนแล้วกัน โอเค ครับผมก็อันนี้มาจุดที่สามนะ จุดที่สามคือไม่ ไม่เชิงเหินแล้วกัน เพราะว่ามันขึ้นตึกนะครับ ขึ้นตึก อ่า ตรงทะเลทรายนะ ตึก ตึก ตึกที่เขากำลังสร้างเนี่ย โอเค กดให้ดูเนี่ย ตรงนี้เลย ตึกตรงนี้เลย แต่ตึกด้านข้างขึ้นไม่ได้นะครับ จะขึ้นได้แค่ฐานนะ เดี๋ยวผม ผมจะลองไปให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเหินลงก่อน เออ โอ้โห ถ้าเป็นของจริงนี่เละไปแล้ว <laughs> ลงขนาดเนี้ย อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีจุดน่าสนใจอีกที่หนึ่งนะ ก็คืออุโมงค์น้ำนะครับ อ่า อาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วก็ อ่า ตรงนี้นะ เป็นอุโมงค์น้ำนะครับ ก็คือ เฮ้ย โคตรเฟี้ยว เป็นเกมที่ซ่อนอะไรหลายๆ อ่า หลายๆอย่างให้เรามาค้นหานะครับ เอ้ย ผมชอบนะ เกมแบบเนี้ย อันนี้คือเป็นอุโมงค์น้ำธรรมดานะครับ อีกฝั่งหนึ่งมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งแค่นี้ ใต้ตึก ใต้ตึกสูงแค่นั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เผื่อทุกคนอยากมาเล่นไง โอเค ตรงตึกนี้เลยนะครับ <coughs> โอเค ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนขึ้นตึกที่มันมี อ่า ที่มันมีอุโมงค์น้ำเมื่อกี้ เนี่ยตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปตึกเนี่ย มันต้องขึ้นจากตึก มันต้อง มันต้องขึ้นจากตึกที่ผมอยู่นี่นะ ขึ้นมาสักประมาณ สี่ห้า ชั้นนะครับ แล้วก็จะเหินไปได้นะ แต่ว่าก็อาจจะลงไม่ได้ เราต้องกดรีเซ็ตรถเอานะครับ อ่า เนี่ยข้างหน้าเลย ไม่เชิงเหินแล้วกันตรงเนี้ย นะ เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อน อันนี้ผมก็มากับรถ Mustang นะครับ เมื่อกี้ขับ จี ที อาร์ ไปแล้ว ไป ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า บอกเลยว่าขึ้น ขึ้นยากมากแล้วตึกเนี่ย ขึ้นยากมาก มันต้องวนแบบ วนขึ้นบันไดอะ เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ อีก อ่า จุดที่อะไรวะ จุดที่สามอะ จุดที่สาม จุดที่สี่นะครับ จะอยู่ตรงบ้านเราเลยนะ บ้านข้างล่างนะครับ เนี่ย เรา เราวาร์ปมาบ้านแล้วก็ขี่มาทางนี้เลย อ่า ขี่มาตรงนี้แล้ว ที่เหินมันจะมีอยู่สองที่นะครับ ตรงเนี้ย จะมีอยู่สองที่เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน <coughs> คือผมมาเก็บกล่องเขียวไง เก็บตังค์ ก็เลยมาเจอนะครับ อ่า ตรงนี้ที่นึงนะ เนี่ย เนี่ยที่ผมชนเนี่ยที่นึง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกที่นึงครับ ที่นึงเป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ตรงนี้เลย นี่ครับ ข้างหน้าเลย เหินได้สบาย โอเค ตรงนี้จุดหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปเหินตรง ตรงนั้นดูข้างหน้าดูนะครับ โอเค ก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอ้อมตึกมาครับ เลี้ยวขวา ขวาอีกครับ แล้วจะมาเจอตรงนี้นะ เหินแล้วก็เบี่ยงขวานิดนึง อื้อหือ ถ้ารถใครแรงๆน่าจะออกไปข้างนอก <laughs> ถ้ารถใครแรงๆน่าจะออกไปข้างนอกได้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ถ้าใครเจอจุดเหินเนี่ย ถ้าใครเจอจุดเหินที่นอกเหนือจากผมเจอเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย